คนนึง
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอคนแล้ว
ตรงรถระเบิดมีคนนึงนะรอดอ่ะ
ดาวหนึ่ง
ทิศ
ทาง ทิศเอ็นเนี่ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อนหมอกบีบ ข้างหน้ามีนี่หว่า
แล้วตรงนี้มีรถ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตายไหมตายไหมโอเคตายแล้วขึ้นตายแล้วไป
ตายไปเลยไปเลยเอารถมันน้อง
เนี่ยรถเราไม่คว่ำแล้วมันหายคว่ำแล้วมันเลิกคว่ำแล้ว
ไม่ทันแล้วไปหมอกมาแล้ว ซ้ายมีอีกนะ
เหี้ยยิงกู
ใครวิ่งผ่านหัววะ
สองตัวทางบ้านน้ำ
ไอตัวเตาะซ้ายหาไม่เจอว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งไปนู่นละ เฮ้ยเฮียเกือบโดนหัวกูเลยแม่นมากแม่นมากแม่นมาก มันอยู่ในวงเหรอวะ
อยู่ในวงอยู่ในวง
ระวังหลังเด้อ
ทางบ้านน้ำวิ่งมาประมาณ3ตัวนะตี้หนึ่ง เจอแล้วเจอแล้ว
ยิงนะยิง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยวงอยู่กับเรามันต้องวิ่งมา
ตาย
ตายเลยใช่ปะ
มี
ตายตาย
ทางบ้านน้ำวิ่งมาแล้ว
มีสองคนนะ
มาน้ำมาเหรอ
แต่กูยิง
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ข้างหลังเราก็มีนะเดี๋ยว
ตัวนี้ผมยิงตายเลยนะ ตัวที่อยู่หน้าเนี่ย
ข้างหลังเรามีนะเนี่ยไปเล่นไป
มี ยังไม่ตายยังไม่ตายตรง SW อ่ะ
ไอ้ตรงนี้ ไอ้ยิงอ่ะ
ทิศไหนเนี่ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
SW ตายยัง
ยังไม่เห็น
เห็นคนนึงเมื่อกี้มันยังไม่โดน
เนี่ยโน่นวิ่งอยู่ต้นไม้
มันดาคนนึงมันดาคนนึง
210ยิงซ้ำยิงซ้ำไป
ใครมี
ระวัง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 
first aid บ้างอ่ะ
ผม มากับผม
เดี๋ยวผมหลบก่อนดูเลือดดิ
แหลกเที่ย
มากับผมดูผมต่อให้
ยิงตายยัง
มันมีคนนึงมัน
SW อ่ะ
มันเหลืออีกมันเหลืออีก
รอดคนนึงมันรอดคนนึง รอด
ไม่ซ้ำแล้วใช่ปะ
ซ้ำตายแล้วคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึง
ต้นหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตกเนี่ยตอบให้ตรงเนี้ยเอาไปไหนคนละ
เนี่ย
ผมวิ่งไม่ได้อ่ะผมวิ่งไปไม่ได้ต้นหนึ่งเอามาตรงผมได้ไหม
มีกี่อันวะเนี่ย มีกี่อัน
ข้างหลังดูเลยนะดูเลยนะแต่สกูตดูให้เลย
ผมวิ่งผมตายแน่
มีคนนึงมันมีคนนึง
เห็นศพมันวะแต่เพื่อนไม่เห็นวะ
เดี๋ยวผมเอาให้ มันอยู่แถวนั้นแหละผมเห็นอยู่ผู้หญิง
รู้ด้วยเพศไหน
มันเป็นผู้หญิงผมมีสโคป8ไง
อ๋อ
อ่ะตอบให้แล้วผมไปดูช่วย
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ยิงมันแต่เก็บของไม่ได้มาเราอยู่ในวงอะจำอยู่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ทางซ้ายทางซ้ายเห็นไหม
ขวาไปแล้ว
ตาเจเห็นปะ
240 265วิ่งเข้าบ้านเหลือง
ตาย
240
ผมยิงฝั่งตรงข้ามอยู่
แถวบ้านเหลืองใครดาว
หูดาวว่ะตาหนึ่งกลับมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หาผมเมื่อกี้มันตาเจเห็นไหมน่ะ
เห็นเห็นเห็น
เพราะทางที่ผมตามตาเจเห็นชัดเลยอะโอเคเหลืออีกตัวหนึ่งนะมันมี3ตัวผมยิงตายไปตัวหนึ่งแล้ว
ดาวดาวดาว
ตอนหนึ่งมี first aid อีกปะ
มีอันนึง
<laughs>
หมดตัวแล้วเว้ย
เดี๋ยวผมไปเก็บของมันมาให้
<laughs> มีน้ำด้วย มีน้ำไหมมีน้ำไหมผมมีน้ำอยู่
มาที่ผมได้มาที่ผมได้
ผมมีน้ำอยู่มีน้ำอยู่กระป๋องน้ำอยู่
โอเคเดี๋ยวผมทิ้งให้อันนึงยาให้
บ้านเหลืองมีนะเนี่ยไปเล่นไป
โอเคฮะ เอาน้ำปะ
ผมกินอยู่ผมกินอยู่
ตาเจตรงนี้เคลียร์ยังไงไอ้ที่ยิงผมอะ
ยิงตายตัวเดียวอีกสองตัวมีไหนไม่รู้
เลยอ๋อโอเค
ข้างหลังเคลียร์ยังข้างหลังเคลียร์ยัง
ยังไม่เคลียร์ตัวหนึ่ง
ยังไงนะตาเจมันลุกแล้วมันลุกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ขอบพอดีเลยเอ ยิงไม่ได้
เอาศพนี่ว่ะห่าง
ผมมีระเบิดเยอะลืมไป
ผมมี first aid อยู่4อัน
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาอะ
วิ่งลงมาแล้วเห็นป่ะ
ไหน
ข้างหน้า W
W เหรอต้นไม้บังกว่าตรงนี้
ไอปลาเนี่ย
ผมปามันผมปามัน
โล่งๆเลยนะ W อ่ะ
ไม่เห็นป่ะเดี๋ยว
วิ่งลงมาแล้วเห็นป่ะในหมอกตัวหนึ่ง
เอากำลังขึ้นไหมให้กำลังขึ้นไหมให้ใจเย็นๆ ครบผมได้ให้ครบ
ตาเจ อยู่ตรงนั้นก็ดีนะ
ตาย
มันจุดมองเห็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเข้าไล่ได้หลายทางเอ
อ๋อ
เมื่อกี้มันตายเลย
คือใครมีกระสุนในเคกวะขอ10 นัดดิ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ผมมี
ตาเจมีขอ first aid หน่อยนี่ผมอยู่นี่
160
ใครมีบ้างวะ
โยนเลยโยนเลยเดี๋ยวผม
ตายมันคานอยู่
มันอยู่ในเมืองหมดเลยครับ
เอ ศพที่มึงเก็บไม่ให้ศพที่กูฆ่าว่ะ
อันนั้นศพผมเป็นคนฆ่า
เฮ้ยวงอยู่กับเราถอยมา
ดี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 
ซ้ายมือเราเคลียร์ป่ะวะตาหนึ่งตาหนึ่ง
ศพที่ตาเจยิงอะศพตรงเนี้ยตรงหน้าเนี้ย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
อ่ะโอเคโอเค
นี่ผมดูอยู่ผมดูตรงนี้อยู่
เดี๋ยวรอมันวิ่งแล้วเราก็ยิงเลย เพ
เคลียร์สงสัยไม่ได้ใช้แล้วล่ะคา
ราะเราสมรภูมิดีใช่อะมันใกล้แล้วไงลูกซองดีที่สุด
ใครปะ
นั่น
มันปลากันเอง
W N W ขอบหมอก
ไม่เห็นผมไม่เห็น
นั่นอะไรผมเห็นมันวิ่งผ่านเฉย
แหลกว่ะเป็นเป็ดเลย
วิ่งมาทางซ้ายหรือทางขวา
เที่ยวผมจะตะเลิดไปมุมหน้าก็ไม่กล้าไปว่ะ
น่าจะเป็นเดินหน้าว่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆมึงอยู่ข้างในอยู่แล้ว
เดินหน้าเรา
อยู่นั่นแหละเราอยู่ในวงแล้วอย่าไปไอ้นี่เลย
ไงมึงจะกลัวอะไรล่ะ มีผมมันไม่ได้อยู่ในวงอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
มันไม่ได้ตี้เดียวแน่นอนอ่ะมันยังไงมันก็ต้องจากกัน เราอะล้อมมันไว้หมดแล้ว
เราอะคุมที่ได้ดีมากอะตอนเนี้ย
ใช่ ซีดตะหนึ่งระวังทางซ้ายที่มันมีเขานะเล็กๆอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่เขา
มันอาจจะวิ่งมา
ใช่ใช่น่ากลัวมากตรงนี้
เพราะฝั่งผมนี้ฝั่งพวกฝั่งผมนี้ล็อกแล้วนี่ไง
เฮ้ยฝั่งผมสโมกมาละ
เจอตัวนึงอ่ะใช่ป่าวะ
เออมันโดนละ
ยิงได้ยิง
มันยิงกันเองมันยิงกันเอง
ตาย
โอเค
เหลือ 6คน
หลอยมันใช่ไหมน่ะ ตะหนึ่ง
6 คน
ตะหนึ่งหลอยอ่ะ
เฮ้ยผมโดนยิงทิศเดิมทิศเดิมตอนหนึ่ง
ในซากในซากในซาก
สโมกบังไม่เห็น
เออนั่นแหละใจเย็นๆมันต้องวิ่งมาหาเรา ผมมองไม่เห็นตอนนี้ผมมองไม่เห็นนะใจเย็น
เฮ้ย
เห็นละ
ผมปั๊มยานะ
ๆปั๊มเลยปั๊มปั๊มอย่าวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
นั่นมากตอนหนึ่งนั่นมากยิงอีกยิงอีก
ไอเอข้างหน้ามึง
โอ้โหกูดาวเชี่ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตอนหนึ่งรอแป๊บ
ผมดาว
ถอยลงมาดิ
ถอยดูถอยดู
เฮ้ยเกือบตายเลยกู
เฮ้ยผมปั๊มเพื่อนนะ
ไอเอเยอะเยอะเยอะตรงนั้นอะ
ถอยมาก่อนดิ แต่เอเพิ่งใจเย็น ตอนหนึ่งปั๊มยา
ปั๊มยา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีแต่น้ำผมมีแต่น้ำมียาปะ
ชาร์จแล้ว
กูดาว
เดี๋ยววิ่งก่อน
รีบปั๊มรีบปั๊มรีบปั๊ม ตรงไอเอตรงไอเอ
อย่าเพิ่ง
หาอยู่หาอยู่
จะช่วยได้ป่าวะแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยิงช่วยเอก่อนครบช่วยเอก่อนเอวิ่ง
เนี่ย
เตะ
แล้ว
กระสุนหมดไอ้สัตว์
สวยสวยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กระสุนหมด
เหลือตัวเดียว
เตะ เจช่วยนะเตะครบนะ
หาอยู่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 
หนึ่งหนึ่งครบหนึ่งครบเอ
คุณดูอยู่
ครบช่วยผมหน่อยผมไม่มีเลือด
ดูอยู่ดูอยู่
กูยิงแม่งไม่ตายเหี้ยคาเข้าหัว แม่งสวนมาเกิดไม่สวนมาดาว
มันนอนอยู่ข้างหน้าเหรอเตะ
มันนอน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 
ผมปาเบิดอยู่ ตอนหนึ่งครบหน่อยนะผมปั๊มยาแป๊บนึง
ดูอยู่ดูอยู่
ขอเวลาแป๊บนึง
ผมก็จะตายแล้วเนี่ย
ปั๊มหมดเลยมียาอะไรปั๊มใส่ไป
รู้แหลก มันปาระเบิดมา
แป๊บอยู่ข้างหน้านี่แหละ
มันอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ
ผม
ไม่
ระเบิดไฟ
ปั๊มยาแป๊บผมปั๊มยาแป๊บ
แน่ใจว่ะ
ต้นไม้แหละมั้ง
ใครปาไฟอ่ะ
ผม
โอเค น่าจะอยู่แถวนั้นอ่ะ
บอกมาแล้วบอกมาแล้ว
เดี๋ยวมันลุกเดี๋ยวมันลุก
แต่เจมีมุมใช่ป่ะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ยเหี้ยข้างหลัง
เฮีย
ตาย9 คิวอะ
มึงอยู่ได้ไงเนี่ยตาหนึ่งไม่เห็นไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นไอ้มันแต่มันอ้อม
<laughs> มันชุดพรางมันชุดพราง
ตาหนึ่ง แม่งวิ่งมาจากตาหนึ่งไอ้เหี้ย
มันอ้อม
ไม่มันชุดพรางชุดพราง
ไอ้เหี้ยได้6 คิวไอ้สัตว์เอ้ยกู
3 คิว3 คิว
6 คิวสัตว์
รู้ป่ะเมื่อกี้ผมไอ้ตรงช็อตที่ผมวิ่งมานี่เก็บไป3เลยอะไอ้เหี้ยแม่งมาจาก
เจ็ด
โอ้
ไหนไม่รู้เยอะแยะเลย
มันจะไม่มาได้ไงเอกูยิงตั้งแต่ตอนมันวิ่งแล้ว
เฮ้ยอะไรวะสองตาติดเล่น3ชนะ2ไม่ใช่แล้ว